สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า อู้ เห็นไหมคะเนาะ เห็นไหม <laughs> สาวนูมาทักทายค่ะ 9 โมงเช้าสวีเดนค่ะพี่น้อง หลังจากที่ทำคลิป <laughs> ตลกตลกไปแล้วก็เลย วันนี้ก็เลยมาใช้ชีวิตประจำวัน ชีวิตจริง <laughs> อันนี้คือชีวิตจริงสาวนูด้วยค่ะ อันนี้คือชีวิตจริงนะคะ อันนั้นคือกตลกสนุกสนานเนาะค่ะ อย่าซีเรียสเด้อค่ะ อันนั้นคือคลิปตลกนะคะ คือตลกตลกให้เพื่อนๆได้ยิ้มแย้มแจ่มใสกันค่ะ นี่สาวนูไปเจอ เมื่อวานไปหากล่องไอ้นี่มาค่ะ มาเพาะเมล็ดนะคะ ความจริงสาวนูมีหลายหลาย หาไม่เจอ ไม่ใช่ <laughs> สาวนูไม่ค่อยมีเวลา เอ้ย ไม่ค่อยได้หาเต็มที่ค่ะ ก็เลยว่าจะเอาเพาะแค่ที่สาวนูจะปลูกนะคะ เพราะว่าพื้นที่บ้านสาวนูน่ะไม่ได้เยอะเหมือนคนอื่นเขาอะ ก็เลยเพาะแค่ที่เราจีกินนะคะ เพาะอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอค่ะ พอให้เรามีสีสันหน้าร้อนบ้านเรานะคะ เอามาจ้า อันนี้ก็เป็นหลุมเพาะเม็ดผักนะคะ อันนี้ก็ห้องครัวพี่น้อง <laughs> ไม่มีพื้นที่ค่ะ เนาะ ช่วงนี้หน้าหนาว แต่ความจริงถ้าอากาศประมาณ 10 กว่าองศา สาวนูจะไปทำข้างนอกบ้าน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราแค่เพาะผักนะคะ อันนี้ก็เป็นดินเพาะนะคะ แต่เพาะที่เหลือที่ปลูกถั่วค่ะพี่น้อง ตั้งแต่วันนั้นยังไม่ได้เพาะเลย <laughs> อะไรวุ่นวายไปหมดค่ะพี่น้อง วุ่น อะไรก็ สาวนูก็อะไรไปหมดเลยค่ะ เยอะแยะไปหมด ทำอะไรก็ทำคนเดียวไงคะ ก็เลย โอ้ เวลา เอ้า วันนี้ต้องเพาะให้ได้ ตั้งใจ ตั้งใจแล้วค่ะ อันนี้ให้สาวนูโชว์ อันนี้ชุดนี้ก็จีเพาะผักนะคะ อันนี้โหระพา เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขอโทษ อันนี้ก็เป็นตั้งโอเมืองนอกที่สาวนูชอบกินนะคะ ที่ต้นใหญ่ๆอะนะคะ อันนี้ก็เป็นโหระพาบ้านเขา อันนี้บ้านเขาหมดเลยเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นบวบ บวบบ้านเขาเด้อค่ะ อันนี้ก็กะหล่ำ อันนี้กรอบกรอบพี่น้องที่สาวนูชอบกินเนี่ย สาวนูจิปลูกเฉพาะที่สาวนูชอบกินเด้อค่ะ <laughs> อันนี้ก็จิต้ม ต้มหน้าร้อน เอาไว้ไปเก็บผลไม้พี่น้อง ต้มแกงหน่อไม้อะไรเงี้ยนะ อร่อยอร่อยพี่น้องเด้อ นี่ ทุกอย่างที่สาวนูปลูกสี่อย่างนี่คือสาวนูชอบนะคะ <laughs> ใช่ เราต้องทำที่สิ่งที่เราชอบใช่ไหมคะ เอามาค่ะ คลิปนี้ก็ยาวหน่อยเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า นะคะ ขออนุญาตใช้มือเด้อค่ะเนาะ สาวนุก็ไม่ได้เพาะหลายอะไรมากมายค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพื่อนๆ เห็นไหมเนาะค่ะ สาวนุก็ไม่ได้เพาะอะไรเยอะมากมาย เพราะว่าอะไร ลูกเยอะพี่น้อง โอ้โห ไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ ปีนี้มีเจ็ดตัวพี่น้องเอ้ย กระถางต้นไม้สาวนุเละไปหมดนะคะ วันนี้ก็ได้กินอยู่ข้างล่างแหละ สาวนุต้องไปจัดการ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะคะ เลี้ยงก็รักนะคะเนาะ เลี้ยงก็รักอะค่ะ แมวนะคะ เลี้ยงก็รัก ทำไงได้นะคะ นะ มาเพาะ สาวนุก็จิเพาะที่สาวนุชอบกินนะคะ พอไปซื้อเขา ปีที่แล้วซื้อเขาแพงแพง ปีนี้คิดใหม่ทำใหม่ค่ะ ดอกไม้คือกันค่ะ เดี๋ยวสาวนุก็จิเพาะเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาคลิปผักก่อนเด้อค่ะ นี่ค่ะ ชีวิตเมืองนอกพี่น้องเอ้ยนะคะ คนไหนอยากปลูกอยากอะไรก็ทำเองค่ะ ซื้อได้ค่ะพี่น้อง แต่ช่วงนี้ 2-3 ปีนี่ ผักผลไม้แพงมากค่ะ เบี้ยนะคะ พันธุ์เขาอะค่ะ ที่เราไปซื้อตามร้านดอกไม้ต้นไม้อะค่ะพี่น้อง แพงค่ะ สาวนุว่าสาวนุที่ นี่ซองนี่ อุ้ย แต่นี่ก็แพงคือกัน ก็ประมาณ 49 โครน ก็ 5 5 5 2 15 3 5 3 15 100 กว่าบาทค่ะ ซองนี้ 100 กว่าบาทนะคะ 100 กว่าบาท เดี๋ยวก่อนสาวนุคิดเด้อ ตกเลข 150 150 นะคะ พวกนี้ 150 แต่สาวนุคิดว่าเป็นพันธุ์ดีนะคะ ที่เขาขายแพงนะคะ ก็ดีมั้ย 150 จะได้หลายต้นก็โอเคนะคะ พี่น้องจ๋า ที่สาวนุซื้อกระถางนึงก็ 70 กว่า แล้วก็ไม่รู้เป็นยังไงค่ะ อันนี้เราก็ได้เรียนรู้ ซื้อแล้วเราก็ได้เรียนรู้ไปเด้อค่ะ เอามา เสร็จแล้ว นี่ เสร็จแล้วค่ะ ขออนุญาตฉีดน้ำ อุ๊ย อู้ วันนี้สาวนุต้องมาทำความสะอาด ทำให้เขาเปียกนะคะเนาะ ทำให้เขาเปียก เรียนรู้ไปค่ะพี่น้องจ๋านะคะ อยู่เมืองนอกเราก็ต้องเรียนรู้นะคะ คนไหนชอบปลูกด้วยค่ะเนาะ ชอบปลูก แต่สาวนุคิดว่าสาวนุเพาะสายไปค่ะ เพราะว่าบางคนสาวนุมีกลุ่มค่ะ โอ้ย เขาเพาะโตหมดแล้ว สาวนุเพิ่งเพาะ โอ้ค่ะ นี่ค่ะ คือช้าแท้ฉีด เดี๋ยวสาวนุขออนุญาตเทเด้อพี่น้องเอ้ย ฉีดมันช้าไปพี่น้อง เอาแบบนี้แหละ เทไปก่อน ให้เขาชุ่ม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  แต่ทำแบบสไตล์เราเด้อค่ะ เพราะว่าเราทำ เราเรียนรู้ เราไม่ได้ <laughs> ปลูกขายนะคะ เราไม่ได้เพาะขาย เราทำเอง แล้วเราก็อยากเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยคือจะได้ผลหรือเปล่านะคะ อันนี้คือชีวิตจริงสาวเรณูเลยเด้อค่ะ เพาะผักนี่นะคะ อันนี้คือเรื่องจริง ชอบ ชอบมากค่ะ ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ เพาะต้นไม้ ดีหน่อยค่ะ วันนี้เข้างานตอนเย็นนะคะ เข้างานเย็น อ้าว เสร็จแล้ว นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตลงอีกหน่อยหนึ่ง ดินยุบ <laughs> ก็เพาะตามที่ โอเค อันนี้สาวเรณูจีลง หนึ่ง สอง สาม อันนี้มีห้าแถวนะคะ พี่น้องค่ะ มีห้าแถว แถวนี้มีห้าแถว สาวเรณูจีเอาโหระพาสองแถว แล้วก็ตั้งโอฝรั่งสองแถว แล้วก็บวบ บวบเอาแถวเดียวพอ เพราะว่าต้นเขาใหญ่มาก เอาแถวเดียว แล้วก็นี่แถวหนึ่งนะคะ เอามาค่ะ เดี๋ยวสาวเรณูจะให้ดูคร่าวๆเด้อค่ะ เดี๋ยวเพาะเสร็จเดี๋ยวสาวเรณูมานะ เดี๋ยวก่อนนะ แกะตรงไหนล่ะคะ <laughs> นี่เป็นพี่น้อง โอ้ย เขาให้เพาะตั้งแต่เดือน โอ้ย โหระพาเดือนนี้ได้อยู่ เนี่ยพี่น้อง ชีวิตเมืองนอก ค่อยๆ ค่ะ <laughs> เม็ดน้อยน้อย เม็ดน้อยหลายพี่น้องเอ้ย อุ้ย หลายเม็ดอยู่เด้อค่ะนี่ ค่อยๆ ลง โหระพาหลายหน่อย เพราะเราชอบ สาวเรณูว่า สาวเรณูจิเพาะหมดเลยค่ะ โหระพานะคะ เพาะโหระพานี่ สาวเรณูยังไม่เคยเพาะโหระพาบ้านเขาเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่จิเพาะโหระพาบ้านเอง แต่ว่าเม็ดหมดพี่น้อง เม็ดหมดเลยค่ะ ตอนนี้รอเม็ดจากญาติพี่น้องอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เพาะไปก่อนเนาะ แต่สาวเรณูจะเพาะหมดเลยเด้อค่ะ โหระพา แพงค่ะ แพง แต่สาวนุที่ต้องเขียนป้ายไว้นะคะ ว่าอะไร เดี๋ยวสาวนุจะทำให้ดูเป็นคร่าวๆ เด้อค่ะ เสร็จแล้วสาวนุก็จะฉีกเด้อค่ะ สองช่องเลย เสร็จแล้วค่ะ เอาตัวอย่างเด้อค่ะนะ โหระพา นี่ค่ะ สองช่องนี่ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวสาวนุจะมาโชว์เด้อค่ะ นะคะ ขอบคุณค่ะ